มาช่ำๆกับตัวเลขบ้างนะคะไหนๆคุณปิ๊กก็เกริ่นไว้แล้ววันนี้หวยออก
ดีเลยฮะ
<laughs> ไป สร้างแรงบันดาลใจต่อเนื่อง สำนักหมอดูเทวดาอุ้ยนั่งสมาธิกันด้วยนะ อยู่ที่ตำบลหนองกราบค่ะบ้านค่ายระยอง นี่จุดนี้เขาเรียกว่าพ่อปู่เวทอภิวรรณรวยทันใจ นะคนที่มาบ้างก็มาแก้บนนะคะเพราะว่าเคยรับทรัพย์กันทั่วหน้านี่ลูกศิษย์คนใหม่ค่ะมาขอโชคเหมือนกันก็คือคุณอาทิตยาภาชีชีพคนนี้นะคะเธอบอกว่าเห็นภาพปู่เวทอภิวรรณรวยทันใจในเฟซก็เลยศรัทธาเห็นปุ๊บศรัทธาเลยก็เลยอยากเอาของมาถวายค่ะแล้วก็ไปเสี่ยงโชคปรากฏว่าเธอถูกเลขท้ายตรงๆบนล่างเดี๋ยวคำว่าบนคืออะไร
<laughs> บนก็คือ
บนบานศาลกล่าว
ถ้าสมมติว่าตีเป็นแบบว่าพวกคอหวยที่เขาเล่นกันก็คงจะเป็นแบบหวยใต้ดินนะเอาแบบไม่โลกสวยนะ
<laughs> วิถีชาวบ้านนะคุณปิ๊งเนาะอ่ะงวดนี้ก็เลยหวังต่อเนื่อง นะคะ ก็หวังว่าจะเจอเลขดีๆ
เมื่อกี้เห็นเลขกันแล้วใช่ไหมครับ
<laughs>
พอหรือยังถ้ายังไม่พอไปต่อไหมไปต่อดีกว่าฮะคุณผู้ชมฮะกล้วยออกเครือข้างลำต้นนะฮะดูสิฮะเป็นรูปอะไร
รูปอะไรอ่ะ
ช่วยดูนิดนึงฮะหลายคนบอกว่าดูแล้วเนี่ยเฮ้ยมันเป็นยังไงเนี่ย
อืม
มันแทงปลีออกมากลางลำต้นนะครับจนออกเป็นเครือเป็นกล้วยน้ำว้านับแล้วน่าจะ100 กว่าลูกได้รวมแล้ว14 หวีหลายคนแปลกใจฮะทำไมมันออกดอกออกผลเยอะขนาดนี้
ค่ะ
สุดท้ายฮะ นี่ฮะมาจุดธูปกัน
อืม อ๋อ
ไอ้กล้วยยังไม่ตัดไปกินหรอกจุดธูปก่อนแล้วกัน
<laughs> เออ
<laughs> นี่ครับยายแดงขันเงินครับแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับพานักข่าวมาดูกล้วยแปลกประหลาดนะครับในบ้านเลขที่104นะครับอยู่ที่ตำบลหนองคูจังหวัดยโสธรฮะ จุดธูป6 ดอกครับพร้อมเทียนไขนะครับเอาใส่จานยกมือไหว้พนมนะฮะขอโชคขอลาภขอเลขเด็ดกันเลยทีเดียวนะครับชาวบ้านก็เอาแป้งมาถูๆด้วยเผื่อจะได้เลขเด็ดตามๆกันไปนะครับคือบอกว่าเนี่ยโหไม่เคยเห็นกล้วยที่มันออกกลางลำต้นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ก็งวดก่อนหน้านี้ก็เคยเอาไปแทงเสี่ยงโชคแล้วนะครับก็ถูกรางวัลได้เงินมาแล้ว ก็ครั้งนี้ก็คิดว่าน่าจะถูกอีกงวดหนึ่งแล้วกัน
นะคะแล้วก็จอมปลวกต่อเนื่องเลยปิดท้าย มาดูกันหน่อยค่ะบอกว่าคล้ายกับเศียรพญานาค นะคะแล้วก็เลยนำธูปมาจุดเหมือนกันนี่จอมปลวกเหมือนไหมคะเศียรพญานาค
อ๋อ
นะคะคือคุณผู้ชมข่าวนี้จริงๆเขาเห็นเลขชัดๆมากแต่เราจะไม่พูดนะคะให้ทุกคนอ่ะจ้องทีวีจ้องก่อนเลยหรือไม่ก็จ้องมือถือถ้าดูผ่านสมาร์ทโฟนอยู่นะคะ สูงประมาณ50 เมตรได้ขออภัย50 เซนติเมตรนี่แหละค่ะ ออกมาแล้วนะคะ ตามนี้ตามนี้